สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู วิธีการปลูกมะขาม ยักษ์ให้ได้กินภายใน สองถึงสาม ปี มีวิธีทำยังไง เราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรก เราหาแม่พันธุ์มะขามที่เริ่มติดฝัก โดยเป็นมะขามยักษ์
Ready?
เริ่มติดฝัก
Go!
แล้วเราเริ่มตอนกิ่ง ตอนกิ่งมะขามโดยใช้ มะขามเปรี้ยวธรรมดาที่มีรากแก้วนะครับ ที่มีรากแก้ว แล้วเราก็จัดแกะ จัดการหากิ่งที่เรา ต้องการที่จะตอน เราตอนแล้วอันนี้อายุได้หนึ่งเดือน เดือนครึ่งถึงเดือนครึ่งถึงสองเดือนก็ได้แล้วแต่ความชื้นมี เราทิ้งไว้ก่อน จนบาดแผลตรงเนี้ยที่เราบากไว้เนี่ย มันมันหุ้มไม่ถึงการรักษาแผลได้แล้ว แล้วก็เริ่มที่เราจะปลูก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกครับ การปลูกของผม ผมจะปลูกต้นมะขามเปรี้ยวทิ้งไว้ก่อนประมาณปีหนึ่ง หรือหกเดือนก็ได้ให้มันติดดีแล้วหลังจากนั้น เราก็จะไปเอา กิ่งตอน ที่เราพร้อมที่จะมาปลูก เราก็ปาดถุงเลย ปาดถุงเลย ไม่ต้องเอาถุงไว้เห็นไหมครับ แผลมันสนิทแล้ว รากนี้หากินได้แล้ว แล้วเราก็จะปลูก ปลูกต้นเนี่ย ปลูกไปเลย เนี่ยครับ เราปลูกไปเลย เดี๋ยวพอมะขามทิ้งใบ เริ่มใบใหม่แตกมา เราก็จะเอาต้นที่เราปลูกไว้แล้วเนี่ย มาทาบใส่ต้นนี้ อีกแรงหนึ่งเป็นสองรากจากต้นนี้ กับต้น ต้นที่เราเอาไปทาบ นี่ต้นหนึ่งเป็นสองราก มะขามจะมี สองรากเพิ่มพลังให้ต้นใหม่เนี่ย ได้หากินไวขึ้น นี่คือต้นแม่พันธุ์ที่ผมตัดมา ต้นต้นนี้ผมปลูกไว้แล้วสองต้น อันนี้ปีหนึ่งปีหนึ่ง ก็จะมาเสริมรากใส่ต้นนี้ กับต้นนี้เป็นสามราก มะขามก็จะหากินไวขึ้น ให้ผลผลิต ปลูกห่างกันแปดเมตรก็ได้ครับ แปดเมตรถึงสิบเมตร แต่ของผมนี่มะขามพุ่มจะไม่ใหญ่เพราะว่ามันจะออก ออกฝักไวกว่ามะขามปกติ แล้วฝักมันจะดึงต้น พุ่มพุ่มไม่ใหญ่เท่าไหร่ เต็มที่ก็เจ็ดเมตรก็ใช้ได้ครับ อันนี้ต้น ต้นเดินดีหน่อย
Hmm?
ปีหนึ่งโตไว แล้วเราก็ตัดทาบใส่กิ่งต้นนี้ พอมะขามเริ่มติด มันก็จะหากินได้ไวขึ้น ไปดูตัวอย่างต้นที่ผมทำ อันนี้ปีหนึ่ง อันนี้ผมเสริมทั้งทั้งหมดเลย สามราก แถมแขนงเข้าไปอีก แขนงที่มันงอกขึ้นมาผมใส่หมด ปีเดียว ต้นนี้สองปีครับ สองปี
Ready? Go!
สองปีติดฝักแล้วที่ผมเอาเป็นต้นแม่พันธุ์ ต้นนี้ผมจะเสริมไป ไปสามราก สองปี ต้นนี้ก็สองปี สองปีที่ ที่เก็บไว้เป็นต้นแม่พันธุ์ฝักมันเยอะอยู่ครับแต่เอาไปกินส้มหมดละ ผมก็จะเอาเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ผม จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ อันนี้ต้นนี้เสริมสามราก นี่โตแล้วครับนี่รากโตแล้ว ปีหน้าก็ให้ผลผลิตได้ เต็มที่แล้วเพราะว่า อาหารส่งลำต้นได้ พอสมควร ถ้าเรายังไม่เอาเราก็เด็ดลูกทิ้งแต่ถ้าเราไม่อยากให้พุ่มใหญ่ เราก็ปล่อยเลยแต่ให้ติดพอประมาณครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับถ้า พี่น้องสนใจอยากลองทำเองดู ก็ได้ เพราะว่าสูตรนี้ประหยัดไม่ต้องไปซื้อเขา เพียงแต่เราไปซื้อต้นมะขามมามามาทำของเราเอง ทิ้งไว้ แล้วเราก็จะได้ต้นสายพันธุ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากได้ฝักงอเราก็ได้อยากได้อีดาบฝักดาบเราก็ได้ผมทำดาบไว้ประมาณสักยี่สิบต้นได้ละ สายพันธุ์ไม่ไกลครับ พันธุ์เนี่ย คลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดี
Ready? Go!